วันนี้วันดีวันพุธขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่ความสุขให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีสุขภาพรนาััยที่สมบูรณ์แข็งแรงให้ร่ำรวยมั่งคั่งมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามจงทุกประการเทินสิทธิกิจจังสิทธิกรรมมัง ขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยตะตถาคโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชเชโยนิจจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโภนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดการละนานสัพพสิทธิพระวันตุเต ขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่านเธิอน